สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน วันนี้นะคะ เราจะเรียนสระไอ ไม้มาลายกันนะคะเด็กๆ คำที่ใช้สระไอไม้มาลายเช่นคำว่า ลำไย ร้องไห้ น้ำแข็งใส นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียน คุณครูมีปริศนา นะคะ ให้นักเรียน นักเรียนดูนะคะ สระกับพยัญชนะมันสลับกันอยู่ เอ คำนี้ จะเป็นคำว่าอะไรเอ่ย นักเรียนลอง ขยับพยัญชนะดูนะคะ ยกตัวอย่างคำนี้ นะคะ ลอ อำ ลำ ยอ ไอ ไย ลอลิง สระอำ สระไอยอยักษ์ค่ะ นำคำที่มันสลับกันมา เปลี่ยนนะคะ สลับที่ใหม่อีกครั้งให้เป็นคำที่มีความหมายก็คือคำว่าลำไยนั่นเองค่ะ ต่อไปคำที่สองค่ะ มีกอไก่ไม้เอก สระไอขอไข่ไม้เอก สระไอ เอ น่าจะเป็นคำว่าอะไรคะ คำว่า ขอไอไข่เอก ไข่ กอไอไก่เอก ไก่ ไข่ไก่นั่นเองค่ะ ปริศนาคำทายคำต่อไป มีรอเรือไม้เอก สระไอ นอหนูสระอาอ่านได้ไหมคะ อ่านไม่ได้เพราะมันสลับที่กันอยู่ เราต้องสลับมาให้มันเป็นคำที่มันมีความหมายค่ะ เอ มีคำว่านาแล้วน่าจะเป็นคำว่าอะไรนะ รอไอไรไรเอก ไร นออา นา ไรนา ต่อไปค่ะ มีฟอฟันสระไอ สระอา ฟอฟันไม้โท น่าจะเป็นคำว่าอะไรคะ ฟอฟันสระอาอ่านว่าฟ้า อะไรเอ่ยฟ้า ไฟฟ้านั่นเอง ฟอไอไฟ ฟออาฟาโท ฟ้า ไฟฟ้า คำต่อไปค่ะ คำนี้อ่านได้นะ อกไผ่ แต่อกไผ่มีความหมายไหม คำว่าอกไผ่ไม่มีความหมาย แสดงว่ามันต้องไม่ถูกต้อง เราต้องสลับที่ค่ะ เอาอ่างสลับกับกอไก่ กอไก่ออ่างอ่านว่ากออกอขอไอไผไผเอกไผ่กอไผ่ค่ะเก่งมากเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาฝึกอ่านสระไอกันนะคะ หนูไผ่กะหนูขำ หนูไผ่เอาลำไยมากองไว้ในศาลา หนูขำเก็บไข่มาเรียงไว้ท่าสี่ห้าใบ ลุงมีถือตะกร้า ส่วนลุงมาถือกระได ลุงมาเก็บลำไย ลุงมีใช้ตะกร้ารับ อ่ะเราเรียนเรื่องสระไอไม้มาลายกันนะคะ เด็กๆหาคำค่ะที่มีสระไอไม้มาลายนะคะ หนูไผ่ ลำไย ไว้ ไข่ ไว้ กระได กระไดนะคะก็คือบันไดนั่นเอง ลำไยนะคะ เมื่อวานเรียนเรื่องสระไอไม้ม้วน ต่อไปหาคำที่ใช้สระไอไม้ม้วนค่ะ ใน ใบ ใช้ อ่ะ นี่นะคะคำที่ใช้สระไอไม้มาลาย นับคำซ้ำด้วยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ คำที่ใช้สระไอไม้ม้วน หนึ่ง สอง สาม คำนั่นเองค่ะ นักเรียนจงจำไว้ว่าสระไอไม้ม้วน เราเรียนไปเมื่อวาน มีทั้งหมด ยี่สิบ คำ จำให้ได้ ใครจำไม่ได้ก็ท่อง ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอนะคะ เพราะว่าคำที่ใช้สระไอไม้ม้วนมีทั้งหมด ยี่สิบ คำ ต้องจำให้ได้ เราจะได้เขียนถูกนะคะ ที่เหลือคือใช้สระไอไม้มาลายหมดเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เมื่อกี้นะคะ นักเรียนก็เห็นแล้วคุณครูขีดเส้นใต้นะคะ ต่อไปค่ะ เราจะหาคำที่ใช้สระไอไม้มาลายนะคะ ไม่เอาคำซ้ำ ไม่นับคำซ้ำนะคะ คำแรกเลย หนูไผ่ ผอไอไผ่ไผ่เอกไผ่ ลำไย ไว้นะคะ คำว่าไว้ วอไอไวโท ไว้ ไข่ ไว้นี่ซ้ำนะจ๊ะ กระได ลำไยก็ซ้ำนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คำ ไผ่ ลำไย ไว้ ไข่ กระไดนะคะ คือคำศัพท์ที่อยู่ในบทกลอนนะคะ หนูไผ่กับหนูขำนะคะ ต่อไปนักเรียนเปิดหน้า เจ็ดสิบสอง ตามคุณครูไปเลยนะคะ บทที่ สิบห้า สระไอไม้มลาย สระไอไม้มลาย มีเสียงสั้นนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ที่คุณครูสอนในห้องนะคะ สระอะ เสียงสั้น สระอา เสียงยาว สระอิ เสียงสั้น สระอี เสียงยาวนะคะ สระไอ เสียงจึงสั้นนะคะ เขียนสระไอนะคะ จะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นเช่น ไป ได้ ไกล คำที่ใช้สระไอนะคะ จะไม่มีตัวสะกดนะคะ เมื่อวานที่เราแยกไปนะคะ คำว่าใกล้ ลอลิงเนี่ยไม่ใช่ตัวสะกดนะคะ สอนไปเมื่อวานแล้วนะจ๊ะ กอไก่กับลอลิงคือพยัญชนะต้นนะคะ มีสองตัว เพราะว่าออกเสียงกอไก่กับลอลิงพร้อมกัน มันไม่ใช่ตัวสะกด ใกล้ ใกล้ คำที่ออกเสียงพร้อมกันสองตัวคือ คำควบกล้ำ ควบกับรอเรือ ลอลิง แล้วก็วอแหวนนะคะ ต่อไป หอมอไอไม้เอกไม้ มอม้าก็ไม่ใช่ตัวสะกดเหมือนกันจ้ะ มีรอเรือ หอหีบมอม้าเนี่ยนะคะ ก็เป็นพยัญชนะต้น มีรอเรือ ลอลิง วอแหวนไหม ไม่มี แสดงว่ามันไม่ใช่คำควบกล้ำ ออกเสียงว่าใหม่ ใหม่ แสดงว่าเป็นหอนำมอนะคะ เป็นอักษรนำ หอนำมอนะจ๊ะ พยัญชนะต้นคือหอมอ นี่พยัญชนะต้นคือกอลอนะจ๊ะ ต่อไปจ้า เดี๋ยวเราจะเติมคำที่ใช้สระไอในช่องว่างให้มันมีความหมาย คำแรกเลย ไข่อะไรคะ ที่ใช้สระไอนะคะ ไข่ ไก่ ต้น ไม้ ร้อง ไห้ รถ ไถ รถ ไฟก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ เทียน ไข ไฟ ไม้ บัน ได ว่อง ไว ไร่ นา นะคะ ต่อไปฝึกคิดฝึกทำ ดูรูปภาพแล้วก็บอกชื่อภาพนะคะ รูปภาพนี้คือคำว่าอะไรคะ ทอเอียนอ เทียน ไข เพราะว่าทำมาจากไขก็เลยชื่อว่าเทียนไขนะคะ อะไรเอ่ยคะ ไข่ ไก่ กอง ไฟ บั้น ดอไอ ได อ่า รูปนี้คืออะไรคะ อะไรเอ่ย ดอกไม้ สุดท้ายค่ะ ร้อง ไห้ เห็นไหมคะ ง่ายมากเลยนะจ๊ะ แบบฝึกหัดของเรา ต่อไปค่ะ ฝึกย้ำฝึกทวน เติมคำที่ใช้สระไอ ไม้มลายลงในช่องว่างให้ได้ใจความ ข้อที่หนึ่ง คุณลุงทำจุดๆข้าวโพด ทำอะไรคะ คุณลุงทำ ไร่ข้าวโพดนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สอง คุณพ่อปลูกต้นจุดๆหลายต้น ต้นอะไร มีสระไอ ต้นไม้ หรือว่าต้นลำไยก็ได้ค่ะ ต้น มะไฟก็ได้นะคะ ต้นอะไรก็ได้ที่มันมีสระไอ ต่อไปข้อที่สาม วีระเป็นเด็กที่ไม่ทำตัวเหลว ไหล ข้อที่สี่ ฉันรับประทานจุดๆลวกทุกวัน อะไรเอ่ย ผักลวกใช่ไหม ไม่ใช่ ผักลวกไม่ได้ใช้สระไอ เพราะฉะนั้นอะไรคะ ไข่ลวกทุกวัน ไก่ลวกได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าเมนูไก่ลวกไม่มีนะคะ ต้องทำให้มันสุกนะคะ ข้อที่ห้า น้องร้องอะไรคะ ร้องไห้ เพราะตกบันได ข้อสุดท้าย คุณแม่ไปตลาดไปซื้อไข่เป็ดได้ไหมคะ ไม่ได้ มันเป็นสระเอะเนาะ ไปซื้อไข่ไก่ ลำไย และเทียนไขค่ะ ต่อไปจ้ะ การบ้าน ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดสระไอหน้า เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบสี่ นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ครูมีเพียงแค่นี้นะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคาบหน้านะคะ สวัสดี